ว้าพี่น้อง นี่ มามาพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาต ปาด เอา เอาบ่ หื
บ่ครับ
บ่เอาเด้อไอ้ขวาเด้อ อือหือ กับน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง เนี่ยเอาแกะให้พี่ให้น้องเบิ่ง เห็นเนาะพี่น้องอือหือเนี่ยเปื่อย ข้าวปุ้นใส่บัดนี้พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ อือหือ โอ้ คำบอกโอโอเลย อือหือ อือหือ ยังอีกนี่ว่า
ปลาค่อใหญ่ครับ
เอามาได้ใส่อีก
ไปสู่ปลา
สุปลาใส่
สู่ปลาสะปนุษ
บ่ปาด บ่แม่นปลาคอใหญ่น้ำเสียบ่ใหญ่ออดอีกบ่นี่
บ่แม่นอันนี้
บ่ กินกับผักปาดผักเต็มมาหยาเลยพี่น้องมามามาครับปลาตัวใหญ่ๆกับบรรยากาศหน้าหนาวอ้าวสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วกับผมเฮียตั้มหำตรง Channel
สวัสดีครับว่าจอกกันแล้วครับ
ปาดจังได๋สิกินเบิดนี่ผักกองท่วมคอพุ่นเห็นบ่ แนมบ่เห็นเลยผักท่วมคอ อ่ะพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างปลาคอตัวใหญ่พี่น้อง ตัวนี้ใส่ โลกว่าพี่น้อง พุ่น อือหือ มา บอกแล้วก็ลุยเลย กินกับผัก อือหือ เขาเอิ้นอิหยังก็แปะซะบ่
ครับ
นั่นบ่ อือหือ แปะซะ กับน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง เนี่ยเอาแกะให้พี่ให้น้องเบิ่ง เห็นเนาะพี่น้องอือหือเนี่ยเปื่อย หนึ่งสุกๆ อืม ปาด มันพี่น้อง อือหือ อือหือ อืม อืม อือหือ ผักสดๆนี่แซ่บ นะแต่ละคนว่าไอ้ก่อนเด้อ มันสิบังพี่บังน้องเพิ่น อือหือ เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยว ขอมือหยุ่มว้าว เฮ้ย นี่ ข้าวปุ้นใส่บัดนี้พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ อือหือ โอ้ คำบอกโอโอเลย อือหือ น่ะ อืม เดี๋ยวเอาใส่มัน เขาบอกเด็กน้อยห้ามกินใส่มันที่นามึนนะเนาะ อืม ว้าพี่น้อง นี่ มามาพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาต ปาด เอา เอาบ่ หืม
บ่ครับ
บ่เอาเด้อไอ้ขวาเด้อ อือหือ อือหือ อืม ใส่บักไงเลย อันนี้พักยังไง อืม นี่ ทีละคนมาทีละคน <laughs> ยังน้องว่าได้มั้เนี่ยเอา เนาะ เนี่ยไปพลอยหนึ่งโดนๆ อือหือ แซ่บบ่วะ
แซ่บครับ
อือหือ อืม อือหือ ดูเลย
อือหือ
อืม หัวปลาคอพี่น้อง แก้มมัน เนื้อมัน นี่ ผักกรอบๆ ป๊าด อือหือ เดี๋ยวเอากลางออกกัน อือหือ อืม
อืม คำใหญ่เลย
หืม ใส่ มาพี่น้องเพิ่นเบิ่งนำ อืม เป็นไง สุดยอดบ่
บอก
ปลาสดๆมันแซ่บเนาะ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่หนอง เคียงกันแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง มาสองคนมื้อนี้ อื้อหือ อื้อหือ มา คำโอ เสียบบ่ว่า
ครับ
มาเด้อครับพี่น้องมากินปลาน้ำกันเด้อ ปลาทุ่งกุลาแซ่บเด้อปลาธรรมชาติเด้อพี่น้อง ไปเมาสามาบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นี่ อื้อหือเอาพี่น้องเบิ่ง อื้อหือ อื้อหือ อืมเอาเอาบ่เนี่ย อื้อหือ สดแจ่วนะแซ่บๆ อื้อหือ อืม อื้อหือ อืม สุดยอด สุดยอดเลยมื้อนี้พี่น้อง โอ้ เผ็ดด้วย นี่คำนี้เพื่อ เอฟ ซี โอ้ ตาเหลือกแท้ อือหือ อือหือ
อืมแต่มันตัวสับ
โอ้เผ็ด มิก น้ำล้างรถให้อ้ายนะ เออว่ะรถไปซื้อของอีกว่าเรื่องมาน้ำลงแมันบ่ มันเป็นไร ห้องบ่ไหววะ ไอ้บ่ไหวแล้ว เอ้าคือลักซ่อนไอ้ หึ อือหือ อือหือ นี่ อืม แก้มมันนะพี่น้อง นี่ สู่เขาว่า เอา อือหือ อือหือ อืม น่าเป็นแซ่บอ่ะ คำยังไง เอาเนี่ย นี่ให้มันเป็นเนี่ยเอา สู่เขา
ไม่ไหวอ่ะ
ฮะ เมื่อไหวแล้วครับเดี๋ยวคำสุด สุดท้าย สิเกาล่าพี่น้อง เผ็ด อิ่มเราคือกัน อือหือ อืม เผ็ดวะ
ไปครับ
เกาล่าเพิ่น
มันไพ่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำด้วยครับ
มา
มันไปอยากให้คลิปทีมยังก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
มา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ